อื้อหือสาวมือที่สามเคยร่วมเฟรมเป๊กสัณณ์ชัย ธัญญ่า ที่แท้คนใกล้ตัว กลายเป็นประเด็นใหญ่ของวงการบันเทิง เมื่อหนิงปณิตามาเปิดใจ ผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ และช่วงหนึ่งในรายการธัญญาก็ได้ขอพูดแทนหนิงปณิตาว่า การที่หนิงออกมาพูดในวันนี้ เรารับรู้ได้ถึงความเข้มแข็ง ที่หนิงรู้สึกว่าฉันต้องพูดนะ จะต้องเคลียร์ความชัดเจน ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น อย่างเราเองก็ผ่านมันมาก่อนเราไม่ได้ทำ เราต้องออกมาพูด อันนี้ไม่ได้ทำก็ต้องออกมาพูด ซึ่งถือว่าเป็นความเข้มแข็งของแม่เพื่อทำที่นิรินทร์จริงๆ ตอนนี้ยังไม่ได้หย่ากัน สถานะยังเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นการที่มีบุคคลที่สามเข้ามา หรือว่าไปเกี่ยวพัน เกี่ยวโยงอะไร ที่มันมีสาเหตุที่ทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก สั่นคลอน ก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย และล่าสุดทำเอาชาวโซเชียลร้องอื้อหือเมื่อแห่แชร์ภาพสาวมือที่สาม จินจริน เคยร่วมเฟรมเป๊กสัณณ์ชัยธัญญ่า ที่แท้คนใกล้ตัว โดยชาวเน็ตรายหนึ่งได้เปิดวาร์ปสาวปริศนา พร้อมระบุข้อความว่า พี่เป๊กพี่ย่าร่วมงานทั้งสองฝ่าย จะทำอะไรอยากให้คิดดีๆ ซึ่งปรากฏว่าสาวคนดังกล่าวเคยร่วมเฟรมกับเป๊กสัณณ์ชัย ธัญญ่าด้วย ซึ่งทำเอาหลายคนตกใจ และแสดงความคิดเห็นมากมาย ว่าที่แท้เป็นคนใกล้ตัวเพราะรุ่นใหญ่อย่างเป๊กสัณณ์ชัย ธัญญ่า ก็รู้จักทั้งสองฝ่าย ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ